สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะในนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคืนนี้คลิปนี้เนาะล็อคกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียน แล้วก็ เด่นรวมเซียนเนาะค่ะเด่นเดินดีของรวมเซียน แล้วก็แนวทางของทั้ง เก้าเซียนเนาะค่ะเก้าเซียนที่ยังบ่ทันได้ลงเนาะ กับตัวเลขแนวทาง รอติดตามเนาะค่ะว่ามีใครบ้างเนาะเพราะว่าเก้าเซียนนี้ยังบ่ทันได้ลงกับตัวเลขแนวทาง เพื่อจะเป็น อ่าของเซียนเซียนในดวงใจของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะรอติดตาม ตัวเลขแนวทางกันยาวๆกับในคลิปนี้เนาะเลขทุกตัวค่ะเหมือนเดิม ทันเลขบ่เข้าบ่ปังเรากี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญต้องกราบขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทาง จากทางเก้าเซียนหลายๆเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรากิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง เด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียน แล้วก็เด่นรวมเซียน แล้วก็แนวทางของทั้งเก้าเซียนกันต่อเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขอ่าเด่นเก้าเซียนเนาะคะสำหรับเลขเด่นงวดประจำวันที่สิบแปดที่ผ่านมา วันที่สิบแปดกับเลขเด่นเก้าเซียน เข้าไปที่ตัวรองเนาะค่ะเด่น เด่นบ่เข้าแต่ว่าเข้าตัวรองรองที่สองเนาะ สองงวดติดแล้วนะคะสำหรับเด่นเก้าเซียนงวดที่แล้วก็เข้าไปที่ตัวรองคือกันสำหรับเลขหนึ่ง งวดนี้มาเลขสอง แต่ว่าจับคู่ชนบ่เข้าเนาะค่ะจับคู่ชนไม่ผ่านไม่เข้า ชนกันที่สองหาเนาะแต่ว่าออกสอง อ่าสี่สอง ตัวเลขแนวทางของเด่นเก้าเซียน มาต่อนะคะสำหรับเด่นเก้าเซียนต่องวด เบิ่งของเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะ เด่นเก้าเซียน อ่ะเด่นเก้าเซียนงวดนี้นะคะ เด่นที่ห้าเด่นที่ห้ารองที่สองกับสี่จับคู่ชนมีห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสองแปดสามสี่แล้วก็ห้าห้าค่ะสำหรับตัวเลข เด่น รวมเซียนเก้าเซียนนะคะ เด่นที่ห้ารองที่สองกับสี่จับคู่ชนมี ห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสองแปดสามสี่แล้วก็ห้าห้าค่ะ แคปหน้าจอนะคะไปต่อเนาะ เพราะว่าในคลิปนี้ก็จะหลายเซียนแน่ไปต่อบรสะกับตัวเลขแนวทาง ต่อที่เด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนอ่างวดที่ผ่านมาวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนาะค่ะเข้าที่ตัวเด่นเด่นที่เก้านะคะ งวดที่แล้วให้เด่นมาตัวเดียว เด่นที่เก้ารองไม่มีเนาะจับคู่ชนกะ หลุดเนาะค่ะไปบ่ฮอดไปไม่ถึงไม่ไม่มีคู่ชนเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเด่นเจ็ดเซียน จะเด่นที่เก้าซะส่วนหลายเนาะค่ะ จับคู่ไม่ถึงไม่มาเนาะของเด่นเจ็ดเซียน บ่ชนกันเนาะ มาต่องวดค่ะ ต่องวดของเด่นเจ็ดเซียน ต่องวดของเด่นเจ็ดเซียนมื้ออื่นนี้เนาะค่ะกับลาวพัฒนา งวดนี้เด่นที่สองค่ะ เด่นที่สองรองที่แปด จับคู่ชนมีสองหนึ่งสองศูนย์แปดสอง สองสองแล้วก็แปดแปดค่ะ งวดนี้เลขชนกันเนาะเลขชนกันที่สามคู่แล้วก็ติดเบิ้ลให้สองสองกับแปดแปด เลขชนกันก็จะมีสองหนึ่งหลายที่สุดเนาะสองศูนย์ก็หลาย แล้วก็แปดสองนะคะที่ชนกันสำหรับ เลขอ่าแนวทางของเจ็ดเซียนเนาะ ส่วนเลขวิ่งเลขรูดเนาะสายวิ่งสายรูดเด่นที่สองรองที่แปดค่ะ ของเจ็ดเซียน มาต่อที่รวมเซียนเนาะค่ะหลังจากที่เบิ่งของเจ็ดเซียนแล้วก็เก้าเซียนไปแล้ว เอามารวมเซียนหมดทุกคนหมดทุกอ่าสำนักสำหรับแนวทางในช่องของล็อกกิ๊กเนาะ เด่นเดินดีรวมเซียนงวดที่ผ่านมา วันที่สิบแปดนะคะเข้าที่สองกับเก้าค่ะ มาบนแล้วก็ล่าง แล้วก็มาสองหางสองคู่เนาะอ่าสองอ่า สองตัวมาทั้งสองค่ะ ไปต่อค่ะ รวมเซียนทุกสำนัก เด่นเดินดี เด่นที่สองกับแปดค่ะอ่างวดนี้สองยังมาตีมาแรงแซงทางโค้งอยู่เนาะสองยังมาคักอยู่สำหรับอ่าสำหรับแนวทางของเซียนเซียนทุกทุกเซียนเนาะในเลขเด่น มาสองแล้วก็แปด แคปหน้าจอนะคะไปต่อเนาะอาจจะเร็วแน่จักหน่อย ค่ะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆ ไปต่อของอเพชรค่ะ ของอเพชรเขาที่เก้าหก ออกตัวกลับเนาะออกหกเก้า อ่าแนวทางสายวิ่งรูดมาอ่ากอดข้อกันมาแถมยังจับคู่แล้วก็ตัวเน้นตัวจอให้พร้อมเนาะค่ะอันนี้บ่น่าจะพลาดเนาะเพราะว่าเลขกอดข้อเพิ่นก็จับคู่ลงมาให้เป็นตัวเน้นตัวจอนะคะสำหรับของอ่าอเพชรที่เข้าไป ดีใจนำเด้อค่ะที่ผู้ใดตามของอเพชรอยู่มีคนตามไหมเนาะ มีผู้ใดได้นำเพิ่นแหน่บ่กับแนวทาง ไปต่อค่ะ ไปต่อของวันจันทร์เนาะค่ะกับลาวพัฒนาของอเพชรวิ่งรูดบนล่างเด่นที่แปดกับสองสองตัวมีแปดหนึ่งแปดสองสองหกแล้วก็สองเจ็ดเน้นที่สองหกกับแปดสองค่ะสำหรับตัวเน้นเลขสองตัวเบิ้ลแปดแปดกับสองสองสามตัวมีแปดสองเจ็ด สองแปดหนึ่ง แปดสองหก เน้นที่แปดสองเจ็ดกับแปดสองหกค่ะ สำหรับของอเพชรเนาะ ต่องวดวันจันทร์ เด่นที่สองกับแปด สองตัวเน้นที่สองหกกับแปดสอง สามตัวเน้นที่แปดสองเจ็ดกับแปดสองหกค่ะ แคปหน้าจอด้วยจ้า มาต่อของปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดกับเข้าที่ตัวกลับเนาะสำหรับเก้าหกออกหกเก้านะคะ อาจจะว่าแม่นตัวเน้นตัวจอเนาะแต่ว่าสายวิ่งรูดเด่นที่เก้าจับคู่มาให้ที่เก้าหกเป็นตัวกลับนะคะสำหรับของปูศูนย์เจ็ดกับและกับแนวทางดีๆเนาะกับขอบพระคุณหลายๆโอ้ยเว้าไปกะลิ้นพันเนาะฟ้าวว่าสิบ่ฟ้าวเป็นทรงฟ้าวๆติอันลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับของปูศูนย์เจ็ดกับวันจันทร์เนาะค่ะวิ่งบนล่างสำหรับตัวเด่นเด่นที่ห้าค่ะ เด่นที่ห้ารองแปดสองตัวมีสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ เน้นที่ห้าเนาะเพราะว่าเด่นที่ห้าเน้นที่ห้าเก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะสำหรับของปูศูนย์เจ็ดหน้าจอนะคะเนาะมาต่อของอสุพรรณค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างมาทั้งสองตัวเนาะค่ะมาทั้งสองแล้วก็เก้าสำหรับเลขเด่นเพิ่นแต่ว่าจับคู่อาจจะบ่เข้าเนาะต้องขอเอฟขอโทษขออภัยแทนเซียนอสุพรรณเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตัวเด่นอยู่ ตัวรองรองที่ศูนย์จับคู่ไปพอถึงอ่างวดนี้เหมือนกันเนาะแต่ว่าสองตัวมาทั้งสองเนาะค่ะสายวิ่งสายรูด มาทั้งบนทั้งล่างเนาะอ่าลาวพัฒนาต่องวดของอสุพรรณเนาะค่ะ วิ่งบนล่างเด่นที่สี่กับหนึ่งสองตัวมีศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ เน้นที่แปดสี่กับเก้าหนึ่งเบิ้ลสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งสามตัวมีหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ตัวมีเก้าหนึ่งแปดสี่ค่ะของอสุพรรณเด่นที่สี่กับหนึ่งสองตัวเน้นที่แปดสี่กับเก้าหนึ่งสามตัวเน้นทั้งสองเนาะหนึ่งแปดสี่กับหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เลขสี่ตัวมีเก้าหนึ่งแปดสี่ค่ะมาต่อของเจตา เจตาพารวยกับลาวพัฒนาคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าตัวเด่นนะคะ เด่นที่เด่นที่เก้าจับคู่เกือบเกือบมานะคะ เกือบมาหลุดไปหนึ่งแต้มให้ห้าเก้าออกหกเก้านะคะ กับแนวทางของเจตาพารวยไปต่อไปไหมเนาะแนวทางของเจตาเด่นยังไม่พลาดเนาะ เด่นก็มีก็อาจจะมีพลาดแหน่งวดเว้นงวด แต่ว่าของเจตาพารวยเพิ่นก็ถือว่าเดินดี เดินดี อันลาวพัฒนาต่องวดค่ะ ของเจตาพารวยวิ่งบนล่างเด่นที่สามกับเจ็ด สองตัวมีสามสอง สามหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เน้นที่สามสองกับเจ็ดสองค่ะ เบิ้ลสามสามกับเจ็ดเจ็ด สามตัวมีสามเจ็ดสอง เจ็ดสามสอง สามเจ็ดสาม เน้นที่สามเจ็ดสองกับสามเจ็ดสามค่ะ เจตาพารวย ลาวพัฒนาวิ่งบนล่างเด่นที่สามกับเจ็ด สองตัวเน้นที่สามสองกับเจ็ดสอง สามตัวเน้นที่สามเจ็ดสองกับสามเจ็ดสามค่ะ ของเจตาใครจะไปต่อแคปหน้าจอ มาต่อที่เจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงกับเขาตัวเด่นเนาะค่ะ เข้าตัวเด่น สายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัว ของเจ๊ปากแดง เจ้าแม่ สายวิ่งรูด งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเนาะ แล้วก็สายวิ่งสายรูดยังไม่ขาดเนาะค่ะ กับแนวทางของเจ๊ปากแดง อันลาวพัฒนาต่องวดค่ะ ของวันจันทร์ ของวันจันทร์เนาะค่ะ วิ่งบนล่างเด่นที่หนึ่งกับเจ็ด สองตัวมีหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดแปดกับหนึ่งสามค่ะ เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด สามตัวมีหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งสามนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ด เน้นที่หนึ่งเจ็ดแปดกับ เจ็ดหนึ่งสามค่ะ สำหรับเลขสองอ่าสามตัวของเจ๊เจ๊ปากแดงเนาะ เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดแปดกับหนึ่งสามค่ะ ของเจแปดเจปากแดง สามตัวก็เน้นที่หนึ่งเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่งสาม มาต่อที่ล็อกหนองบัว ของล็อกหนองบัวเขาตัดตัวเด่นเนาะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากับตัวเลขแนวทาง อ่า ที่เพิ่นให้มาวันศุกร์เนาะ หลุดไปเข้าแต่ตัวเด่นเนาะคะ เข้าแต่ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูด ไปต่องวดค่ะ ต่องวดลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของล็อกหนองบัวมีเก้ากับสองค่ะ เด่นที่เก้ากับสอง สองตัวมีเก้าแปด เก้าเจ็ด สองหนึ่ง สองศูนย์ เน้นที่เก้าแปดกับสองศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่เก้าเก้ากับสองสอง สามตัวมีเก้าสองศูนย์ สองเก้าเจ็ด สองเก้าแปดค่ะ เน้นที่เก้าสองศูนย์กับสองเก้าแปด เด่นที่เก้ากับสองค่ะ ของล็อกหนองบัว อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ เด่นที่เก้ากับสอง สองตัวที่เน้นที่เก้าแปดกับสองศูนย์ สามตัวเน้นที่เก้าสองศูนย์กับสองเก้าแปด มาต่อที่ล็อกเทียนนะคะ ล็อกเทียนงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นค่ะ วันที่สิบแปดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่น อ่า ตัววิ่งตัวรูด เอาหนึ่งตัวเนาะ สองตัวมาตัวจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ จับคู่ไม่ถึง ไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาของล็อกเทียนทะเลต่องวดเนาะค่ะ วิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่สองกับแปด สองตัวมีสองแปด สองเก้า สองหนึ่ง สองศูนย์ เน้นที่สองแปดกับสองศูนย์ค่ะ เลขเบิ้ลเบิ้ลสองสองกับแปดแปด สามตัวมีสองสองเก้า แปดสองศูนย์ สองแปดสอง เน้นที่สองแปดสองค่ะ เน้นหางเดียวค่ะงวดนี้ เลขสามตัว เด่นที่สองกับแปด สองตัวเน้นที่สองแปดกับสองศูนย์ แล้วก็เลขสามตัวเน้นแค่สองแปดสองค่ะ ของล็อกเทียนเนาะค่ะเนาะ ไปต่อเนาะ ยาวๆ อ่ะ ต่องวดของล็อกอุดร ล็อกอุดรก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัว จับคู่ไม่ถึงไม่มาเนาะ ให้หนึ่งสี่ออกสี่สอง กับแนวทางของล็อกอุดร งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตัวเด่นค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ งวดนี้เด่นก็มา ต่องวดของวันจันทร์ค่ะ สำหรับล็อกอุดรกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่แปดกับสาม สองตัวมีแปดสาม แปดสอง สามห้า สามหก เน้นที่แปดสอง อ่า เน้นที่แปดสามกับสามหกค่ะ เบิ้ลแปดแปดกับสามสาม สามตัวมีแปดสามสอง แปดสามหก สามแปดสอง แล้วก็แปดแปดสาม เน้นที่แปดสามหกกับแปดแปดสามค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะ อ่า ย้ำอีกครั้ง สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่แปดกับสาม สองตัวเพิ่นเน้นที่แปดสามกับสามหก สามตัวเน้นที่แปดสามหกกับแปดแปดสามค่ะ ต่อที่ชอชัยชาญเนาะ อ่ะ ชอชัยชาญกับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ วันศุกร์ที่สิบแปดหลุดไป จับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ ให้แปดหกออกเก้า เอาออกหกเก้าเนาะ หลุดไปหนึ่งแต้ม กับแนวทางของเพิ่น งวดที่แล้วก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ อ่า มาต่องวดค่ะ ต่องวดลาวพัฒนาของชอชัยชาญกับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นที่ห้ากับเจ็ด สองตัวมีเจ็ดหกเจ็ดห้า ห้าสามห้าสอง เน้นที่เจ็ดหกกับห้าสองค่ะ เบิ้ลห้าห้ากับเจ็ดเจ็ด สามตัวมีห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหก เจ็ดห้าสอง แล้วก็เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ เน้นที่ห้าเจ็ดหกกับเจ็ดห้าสองสำหรับเลขสามตัวสองหางเนาะ ของชอชัยชาญกับลาวพัฒนา เด่นที่ห้ากับเจ็ด สองตัวเพิ่นเน้นที่เจ็ดหกกับห้าสอง สามตัวเน้นที่ห้าเจ็ดหกกับเจ็ดห้าสองค่ะ ของชอชัยชาญกับลาวพัฒนาต่องวด วันจันทร์นี้เนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะสำหรับเก้าเซียนในคลิปนี้ เก้าเซียนในคลิปนี้เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทาง แคปหน้าจอแล้วไปต่อกับวันจันทร์ลุ้นกันเนาะว่าไผสิมานสิเฮงสิปังเชียร์เนาะค่ะ เพราะว่าหลายเซียนเฮาก็บ่รู้ว่าเลขไผจะเข้าเลขไผชนกันหลายที่สุดเนาะ แต่ว่าเราก็สรุปให้แล้วทั้งเด่นเก้าเซียนแล้วก็เด่นเจ็ดเซียน แล้วก็รวมเซียนทุกสำนักเนาะเลขเด่นสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาวันจันทร์สองทุ่มครึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ